4จ้ะมันต้องฟังแบบนี้2,080มาไปตรงนี้เน้น1,125 บาทอย่างได้ต่อไปจ้ะแม่850โอเค สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็มาจะมาจากกันที่เกม Battleground Royale กันจะสาวเรื่องของเราในวันนี้นะคะไม่มากไม่มายเลยเริ่มต้นที่เบาๆกันก่อนเอาซัก bet ละ30 บาทก่อนกันแล้วกันนะคะแล้วเราก็จวดไปยาวไปกันเลยจ้าใครนะคะที่แบบว่าชอบเกมแนวโดดร่มนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะมีสูตรมีเทคนิคอะไรเด็ดเล่นไปตามนั้นได้เลยเนาะโอเคอันนี้สวยชอบตรงที่ว่ามันล็อกไว้นี่แหละโอ้โหเจ๋งเป้งเลยแม่นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยต่อต่อต่อมาควายตรงนี้เก๋ๆกูดไปลูก400กว่าบาทนะคะเอาอีกเอาอีกมาควายโอ้โห198ได้ต่อไหมได้ต่อหรือเปล่าได้ต่อไปจาก147 บาท อะไรจวดไหลไม่หยุดเลยทีนี้เฮ้ยเอาแล้วแน่จริงก็ไหลให้จบเกมไปเลยสิถ้าจะขนาดนี้แล้วเนี่ยโอเคดอกนี้ยังไหลต่อไปค่ะมาควาย370 บาทยังได้อีกโอ้โหแม่แม่แม่ไม่จบเลยไม่จบไม่สิ้นเลยดอกนี้โอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้องๆไปเลยจ้ะ2,300คือดีอ่ะปลื้มปลื้มปริ่มจ้าโอเคมาขอเพิ่ม bet แล้วก็เล่นกันต่อไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะจบเกมตั้งแต่เริ่มต้นก็ยังไงกระไรอยู่นะคะจวดไปยาวไปจ้าสาวอย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบเกมแนวโดดร่มนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรมีเทคนิคเล่นไปตามนั้นได้โอ้โห scatter มาเฉยโอเคจ้า มาดูกันนะคะว่า8รอบ8ดอกของเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะตัวนี้จะมีการซื้อ feature หรือว่า free spin ด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชอบเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคซื้อได้แต่แม่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวมากขึ้นนะคะส่วนเราก็มาดูกันดีกว่านะจ๊ะว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่ตรงนี้อันนี้สวยจ้า240 บาทมาควายตรงนี้เน้นไป100 บาทได้อีกผู้หญิงด้านไปอยู่ข้างหลังเสียดายไม่ไหลต่อสงัดนะคะมาอีก6รอบ6ดอกของเราเจอไปยาวไปจ้าแม่ดอกนี้ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายเป็นแถบดอกนี้1,900ไปเลยจ้าสาวเอาอีกบูมเขาให้210 บาทมาควายดอกนี้อีก120ยังไงจ้าต่อไปต่อแม่นี่ไงผู้ชายก็ไม่แพ้ผู้หญิงเช่นเดียวกันโอเค สวยจ้าสาวดอกนี้ได้ตังมาหน่อยๆไปเลยนะคะ2,385 บาทแถมตัวมันฟรีเหลืออีก5รอบเนี่ยโอ้โหเลยเยอะอยู่เนี่ยโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้ได้วายแต่ไม่ได้ตังค์โอ้โห โอเค อันนี้ล่ะอันนี้ต้องได้นะเรียบร้อยจ้าสาวไม่ไหลต่อซะงั้นโอ้โห เอ้ยอันนี้สวย385 บาทหมับมาให้ดอกนี้ 1,000 แล้วก็โอเคได้อีกเรื่อยๆไอ้ หมดซะงั้นดอกนี้ได้มา 1,500 เลยนะคะอีก2รอบ2ดอกของเราทำกำไรได้เท่าไรเอ่ยขอแบบปังๆลูกปังๆปังๆมาตามมาพอให้อันนี้สวยอันนี้สวย280ได้ผู้หญิงดอกนี้1,012แล้วก็หมับพอให้700โอ้โห ทิ้งท้ายด้วย760นะคะรวมๆก็คือตัง 2,000 กว่าจ้ะรอบสุดท้ายดอกสุดท้ายของเรากำไรเท่าไหร่จ้าขอแบบเจอจ้าขอแบบเจอจ้าดอกนี้มาควายโอ้โหสวยจ้าสาว935 บาทดอกนี้เอ้ยไม่ไหลต่อเสียดายเลยเนี่ยโอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคูณไปได้18รอบเนี่ยได้ตังมา 7,500จ้ะแม่เป็นแบบนี้จบเกมได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าตังเหนาะๆรวมๆของเราอยู่ที่หลักหมื่นไปแล้วแต่ว่าเรามันขอเล่นต่อกันละกันนะคะเรามันแบบเอ้ยอีกหน่อยนึงตัวตายเอ้ยมีลุ้น scatter ซะด้วยติดดอกนี้เข้าไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามาจ้ะ ยังได้ลุ้นต่อจ้ะแม่เข้าเลยเข้าเลยแล้วคือ bet ละ100 บาทไงมันต้องเข้าแล้วโอเค แบบนี้สิที่ต้องการคือแบบนี้เลยมาจ้า8 รอบ8 ดอกของเรายาวไปจนไปจ้ะแม่รอบนี้เราน่าจะได้จบเกมนะคะเนี่ย สวยสวยสวยดอกนี้320 บาทมาไปดอกนี้130ได้อีกจะสาวได้มาเรื่อยๆยาวๆเนี่ยคือชอบแบบเกมแนวๆนี้มากเลยนะคะล็อกวายแบบปังๆแบบนี้เนี่ยโอเคไปจะสาวอีก6 รอบ6 ดอกของเรานะคะตอนนี้คูณ6ไปแล้วขอไหลแบบว่ายาวๆจนคูณ20 30ไปเลยก็จะดีมากๆเลยนะ โอ้โห ผู้หญิงไปอยู่ข้างหลังมันก็คงไม่แตกสิแบบนี้ อันนี้ได้อยู่จะสาวมาควาย480 บาทดอกเดียวเน้นๆไม่มีการไหลต่อสงันนะจ๊ะเอ้ยอันนี้สวยสวยๆมาควาย 1,400จ้ะ มันต้องปังแบบนี้2,080มาควายดอกนี้เน้น1,125 บาทอย่างได้ต่อไปจ้ะแม่850โอเค ก็ปังก็จวด 5,455 บาทเลยนะคะโอเคมาอีก3 รอบ3 ดอกของเรานะคะทำกำไรได้เท่าไหร่เอ่ยเอ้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 ยไปอยู่ข้างหลังลึกเกินเลยไม่แตกเลยทีนี้ อันนี้ก็ลึกเกินกว่าอีเมื่อตะกี้ด้วยนะรอบสุดท้ายจ้ะแม่ได้นิดนึงนะรอบนี้มันต้องแบบนี้ 3,465 บาทไหลจั่วต่อไปจะสาวตรงนี้โอเคอย่างน้อยๆก็ยังทิ้งท้ายด้วย2 combo แล้วว่า 3,585 บาทนอนๆไปเลยจ้า โอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ8 รอบ8 ดอกของเราได้ตังค์มาทั้งหมด 1,590 บาทเลยเนี่ยชอบแบบนี้ต้องการแบบนี้นะคะนอนๆไปเลยจะสาวตังค์รวมๆของเราอยู่ที่ 21,000 กว่าบาทเลยนะคะใครที่แบบว่าอยากจะลองเล่นอยากที่จะแบบว่าแตกบัวมาแบบนี้ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะส่วนเราก็คงจะ say goodbye ก็แล้วกันนะคะไม่เล่นต่อแล้วจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย